รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ ผมดรพิพัฒน์ ปรีดาวิภาสครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมดิฉันพรสันเจนใจค่ะกลับมาค้นหาความดีจากคนที่ทำความดีในรายการคนดีเพื่อแผ่นดินค่ะ
คนดีเพื่อแผ่นดินครับ
ท่านดรพิพัฒน์คะทุกชีวิตนะคะมีคุณค่าไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สัตว์หรือว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมก็มีความสำคัญต่อโลกใบนี้ทั้งสิ้นเลยค่ะ
ครับ และวันนี้ทางรายการจะพาไปพบกับคนดีที่ทำทุกอย่างเพื่อภารกิจแห่งชีวิตครับ
ค่ะอยากจะทราบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปชมกันเลยค่ะ
ผมเป็นคนสุรินทร์นะฮะเป็นคนสุรินทร์แล้ว เกิดที่สุรินทร์ปรากฏว่าพ่อนี่เป็นตำรวจ นะครับตอนนั้นเนี่ยพออายุได้สามขวบพ่อก็ได้รับตำแหน่งใหม่ที่นครศรีธรรมราช ก็เลยย้ายตามพ่อตามแม่ไปอยู่ที่นครศรีธรรมราชตั้งแต่ตอนเด็กๆประมาณสิบเอ็ดปีก็ย้ายกลับมาที่สุรินทร์เหมือนเดิมแล้วก็มาเรียนมัธยมปลายที่สุรินทร์แล้วก็มาเรียนต่อคณะสัตวแพทย์ที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่จบมาเนี่ย ก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะเป็นหมอรักษาช้างอยู่ที่บ้านเพราะว่าไหนๆเราก็เป็นคนสุรินทร์แล้ว ก็กลับไปเป็นหมอช้างรักษาช้างเลี้ยงที่ที่บ้านที่สุรินทร์นะครับทำงานได้แปดเดือนตอนนั้นก็มี ท่านดอกเตอร์เพ็ญศักดิ์จากสุจินดานะฮะท่านในคณะกรรมาธิการสิ่งแวดล้อมวุฒิสภาท่านก็ เชิญชวนให้ไปทำงานในคณะกรรมาธิการสิ่งแวดล้อมวุฒิสภา จนพอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราก็เริ่มเห็นว่าการลงพื้นที่ป่าลงพื้นที่ธรรมชาติหลายๆจุดของเราเนี่ยเราก็เริ่มเห็นปัญหาว่ามีสัตว์ป่าบาดเจ็บสัตว์ป่าป่วยแต่ก็ไม่มีการเยียวยา ตามสมควรนะครับก็เลยมีการเสนอในคณะกรรมาธิการว่าต่อไปเนี่ยในพื้นที่อนุรักษ์เนี่ย ในส่วนของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยน่าจะมีสัตวแพทย์ แล้วก็มีการส่งผมนี่แหละฮะเข้ามาเป็นหมอคนแรก โดยเราก็เริ่มต้นงานที่อุทยานชาติเขาใหญ่เพราะถือว่าเป็นอุทยานชาติอันดับหนึ่งแล้วก็ มีความสำคัญในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพแล้วก็มันก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นจากนักท่องเที่ยวพอสมควร เราก็พยายามพัฒนาสร้างบทบาทของวิชาชีพสัตวแพทย์ ให้เกิดการยอมรับในหมู่นักอนุรักษ์นะครับเพราะว่า นักอนุรักษ์ในมุมมองหนึ่งเนี่ยเขามองว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติหมอมาทำไม นะฮะอย่าไปยุ่งกับมันในเมื่อเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะเราก็ต้องแสดงบทบาทให้ชัดเจนว่าณเวลานี้นะเกิดแก่เจ็บตายไม่ใช่เรื่องของธรรมชาติอีกต่อไปนะฮะผลกระทบต่างๆเกิดจากมนุษย์ทั้งสิ้นทั้งทางตรงและทางอ้อม ถ้ามองแบบ รวมๆสโคปรวมเลยก็คือเรื่องของเฝ้าระวังและจัดการสุขภาพสัตว์ป่า เฝ้าระวังก็คือเฝ้าระวังไม่ให้มันเกิดปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากการบาดเจ็บการป่วยหรือเรื่องของปัญหาเรื่องโรคติดต่อโรคระบาดต่างๆนะนั่นคือหนึ่งสองคือเรื่องของการจัดการสุขภาพสัตว์ป่าจัดการยังไงให้คุณภาพชีวิตสัตว์ป่าที่อยู่ในถิ่นอาศัยเนี่ยหรืออยู่ในป่าเนี่ย มันอยู่ดีกินดีมันปลอดภัยจากปัจจัยคุกคามในทุกๆด้านซึ่งปัจจัยคุกคาม ในทุกๆด้านที่ที่เอ่ยถึงเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นในเรื่องของ การทำลายถิ่นอาศัยการบุกรุกถิ่นอาศัย เรื่องของ การล่า นะเพราะฉะนั้นผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นณเวลานี้นั้นล้วนเกิดจากมนุษย์ทั้งนั้น เราเองเราทำงานในพื้นที่เนี่ยถ้าพูดง่ายๆคือเป็นเปรียบเสมือนผู้สื่อความหมายธรรมชาติ เราสัมผัสกับธรรมชาติเราสัมผัสกับสัตว์ป่าเราเป็นตัวสื่อความหมายว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยธรรมชาติหรือสัตว์ป่าเนี่ยกำลังบอกอะไรกับเราแล้วเราก็มีหน้าที่บอกต่อกับสังคม ก็ เราจะเห็นได้ว่า ในสภาพระบบนิเวศในป่าที่มีสัตว์ป่าอยู่เนี่ยค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มาก นะฮะถือว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับการอยู่รอดของสรรพสิ่ง นะเพราะฉะนั้น สัตว์ป่าเองเนี่ยถือว่าเป็นตัวชี้วัดการอยู่รอดของมนุษย์ นะครับถ้าสัตว์ป่ามันอยู่ในธรรมชาติที่มันเหมาะสมที่มันอุดมสมบูรณ์ที่มันปลอดจากปัจจัยคุกคามเนี่ย ถ้าสัตว์ป่าอยู่รอดในโลกใบนี้ได้มนุษย์ก็อยู่รอดได้
ดีเพื่อแผ่นดิน คนดีเพื่อแผ่นดิน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการแล้วนะคะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าบุคคลท่านนี้เนี่ยไม่ยอมหยุดที่จะทำความดีแม้แต่วินาทีเดียวเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ เพราะทุกวินาทีนั้นสำคัญต่อท่านมากครับ
ถ้าหากการช่วยเหลือนั้นช้าไปนะคะ ความเสียหายก็จะเกิดขึ้นอย่างมหาศาลเลยล่ะค่ะ
งั้นเราไปชมเรื่องราวแห่งชีวิตกันต่อเลยครับ
เชิญชมเลยค่ะ
เดินไป ที่หอส่องสัตว์หนองผักชีครับ ซึ่ง ถ้าพูดถึงความสำคัญนี้มันก็คง ก็ถือว่าเป็นห้องอาหารนะฮะห้องครัว ห้องครัวของสัตว์ป่านะครับเพราะว่าที่นั่นเนี่ย จะมีทั้งแหล่งทุ่งหญ้า นะครับซึ่งเป็นอาหารหลัก ของสัตว์ป่าจะมีแหล่งน้ำแล้วก็จะมีแหล่งดินโป่งที่สำคัญนะครับเพราะงั้น เรากำลังจะไปที่ห้องครัวของสัตว์ป่า นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัตว์ กินพืชนะครับพวกสัตว์ตระกูลพวกเก้งพวกกวาง พวกเม่นพวกชะมดอีเห็นนะฮะ นานๆทีก็เจอหมีบ้าง นะครับแล้วก็เจอพวกช้างป่าบ้างก็ประปราย นะซึ่งบริเวณนี้เองเนี่ย แน่นอนแล้วครับว่าพวกเก้งพวกกวาง สัตว์เหล่านี้จะเป็นสัตว์เหยื่อ ก็จะมีพวกสัตว์ผู้ล่าเช่นพวกหมาในพวกอะไรก็จะเข้ามา มาล่าสัตว์เหยื่อเช่นกันเราก็จะมีโอกาสเจอพวกหมาในได้ง่ายด้วย เราจะเข้าไปช่วยเหลือเขาในกรณีที่เขา บาดเจ็บ หรือมีอาการเจ็บป่วยขึ้นมานะฮะ เราก็ต้องประเมินเป็นรายกรณีไป ซึ่งสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในการประเมินเนี่ย เราก็ต้องดูด้วยว่า อาการบาดเจ็บหรืออาการเจ็บป่วยของเขาเนี่ย มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ หรือเกิดขึ้นโดยมนุษย์นะฮะเราก็ต้องประเมินตรงนี้ให้ดีมันเป็นสัตว์เนี่ยมันพูดไม่ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยนอนอยู่นิ่งๆลุกขึ้นไม่ได้บางทีก็ ส่งเสียงร้องอย่างเดียวอะไรพวกนี้เพราะงั้นเราเป็นหมอเราก็ต้อง เอ่อต้องมีสติ กับสถานการณ์นั้นๆแล้วก็ค่อยๆประเมิน ตรวจสุขภาพหาสาเหตุให้ได้ว่า เขาบาดเจ็บเนื่องจากสาเหตุอะไรแล้วเขาเป็นอะไร ก็ถือว่าเป็นงานยากพอสมควรครับในกรณีของ การรักษาสัตว์ป่า คือนักท่องเที่ยวที่เคารพ กฎระเบียบที่ทางอุทยานวางไว้เนี่ย มักจะก่อให้เกิดผลกระทบกับสัตว์ป่าค่อนข้างน้อยมาก นะฮะมันจะมี นักท่องเที่ยวส่วนน้อยจริงๆนะที่ ไม่ค่อยเคารพกฎระเบียบของ อุทยานเท่าไหร่ฮะอย่างเช่นเรื่องของ การส่งเสียงดังนะฮะ การทิ้งขยะ ไม่เป็นที่ไม่เป็นทางการขับรถเร็ว นะหรือแม้กระทั่งตอนนี้ผลกระทบ ที่น่ากังวลที่สุดก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นจาก การให้อาหารสัตว์ป่า นะฮะเป็นสิ่งที่ที่ถือว่า เป็นปัญหาใหญ่และเป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบ ที่รุนแรงมากกับสัตว์ป่าแล้วก็กับระบบนิเวศเลยทีเดียวละครับ <laughs> ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยใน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 การท่องเที่ยวเนี่ยตรงนี้เป็นหอส่องสัตว์หนองผักชี ก็จะเป็นจุดชมวิวที่นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเข้ามา พักผ่อน ดูสัตว์มา สัมผัสกับธรรมชาติได้นะแต่ในในในคุณประโยชน์ของทางหมอเองของผมเองเนี่ย ก็จะเป็นจุดนัดพบ สัตว์ป่า จุดนัดพบของผู้ป่วย เวลาที่เรามีสัตว์ป่วยเนี่ยเขาก็มักจะโผล่บริเวณใกล้ๆบริเวณแถวนี้ละฮะให้หมอเข้าไปเจอเข้าไปเห็นได้ง่าย ที่สำคัญจะเห็นไหมว่ามีทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าก็จะเป็นอาหารหลักของสัตว์กินพืช นะฮะทุ่งหญ้าอาหารหลักปุ๊บเห็นด้านข้างไหมฮะจะเป็นสีแดงๆจะเป็นดินโป่ง ดินโป่งนั้นจะเป็นอาหารเสริมก็เหมือนของหวาน นะฮะสัตว์กินพืชก็ต้องการเกลือแร่นานาชนิดเพราะฉะนั้นเขาจะมากินโป่งเล่นโป่ง พอเสร็จปุ๊บก็จะมีแหล่งน้ำแหล่งน้ำสะอาดตามธรรมชาติเพราะนี่คือห้องครัวของสัตว์ป่า ผู้ชมที่ดูรายการนี้นะฮะก็ก็คิดว่าน่าจะได้เห็น ภาพ บรรยากาศ ถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านะฮะจุดกำเนิดของแหล่งออกซิเจนจุดกำเนิดของแหล่งโอโซนจุดกำเนิดของความอุดมสมบูรณ์ของ ของมนุษย์นะฮะทุกคนก็คงจะได้เห็น แล้วก็ทุกคนจะได้เห็นภารกิจได้รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่เหล่านี้เนี่ย มันได้รับผลกระทบอะไรมาบ้าง นะก็อยากจะให้ผู้ชมทุกท่านเนี่ย ดูเทปนี้แล้วไปบอกเล่าบอกต่อหรือนำไปสื่อสารประชาสัมพันธ์กับประชาชนทั่วไปเนี่ยให้เขาได้รับรู้ได้เห็นได้ตระหนัก กับ ทรัพยากรธรรมชาติที่ทุกคนเป็นเจ้าของให้มากขึ้นกว่านี้ นะครับก็เท่าเพียงเท่านี้เองฮะทุกคนก็สามารถช่วยเหลือธรรมชาติที่พวกเราเห็นอยู่กันได้
หายใจ เพื่อหลายชีวิตได้อยู่ดี
รายการคนดีเพื่อแผ่นดินขอมอบใบประกาศเกียรติคุณ และเสื้อคนดีเพื่อแผ่นดิน เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติ และเป็นกำลังใจให้กระทำความดี และรักษาความดีนี้ไว้ตลอดไป
คนดีเพื่อแผ่นดิน คนดีเพื่อแผ่นดิน